มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต่ายักษ์ ปู่ตา โผล่ให้โชค เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ผู้สื่อข่าว รายงานว่าที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลตรวจ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ มีนางจวนม่วงอ่อนอายุ หกสิบห้า ปีเจ้าของบ้าน กำลังทำพิธีขอหวยจากเต่ายักษ์อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี หลังพบเต่าคลานเข้ามาอยู่ใต้รถบรรทุกน้ำมัน ที่ทำถนนในหมู่บ้านนะคะ จึงได้จับและนำไปไว้ในโอ่งหน้าบ้าน ซึ่งหลังจากตื่นนอนรุ่งเช้าก็ได้ไปเล่ากับญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านให้ฟังค่ะ ซึ่งต่างก็เชื่อว่าจะมีโชคลาภแล้วก็สิ่งดีงามเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ โดยชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างพากันเชื่อแล้วก็ศรัทธา โดยมีการไหว้บูชานำดอกไม้เครื่องหอม โดยเฉพาะผงขมิ้น เนื่องจากคิดว่าเป็นเต่าเจ้าที่หรือเต่าปู่ตาค่ะ อยากจะมาขออยู่ด้วยและจะมาให้โชคให้ลาภกับเจ้าของบ้านและคนในหมู่บ้าน ซึ่งต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ จะหมดทุกข์หมดโศก จะมีโชคกันทุกคน จากการสอบถามนางจวนม่วงอ่อนกล่าวว่าเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ตนเองได้นอนฝันว่าสามีชื่อว่านายน้อยม่วงอ่อน ทำงานเป็นรปภในอบต.ตำบลตรวจนะคะ ได้เก็บเงินได้ ห้าพัน บาท ตนจึงไปบอกคนในหมู่บ้านใกล้เคียงว่ามีใครทำเงินหล่นไหม ถามใครไม่มีใครบอกว่าเงินทำหล่นค่ะ ตนจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นใครทำหล่นก็ไปเอาที่บ้านฉันนะ ฉันจะเก็บไว้ให้ ตื่นเช้ามาวันที่ สิบสอง นะคะ สามีได้นำเต่าหรือว่าพญาเต่าตัวใหญ่ใส่ถุงปุ๋ยมา ตนจึงถามสามีว่าพ่อพ่อได้อะไรมา นายน้อยม่วงอ่อนจึงบอกว่าเห็นเต่าตัวใหญ่อยู่ใต้รถบรรทุกน้ำมันรถที่ทำถนนในหมู่บ้าน เห็นตัวใหญ่จึงเก็บมากลัวมีคนทำร้าย เอาไปทำอาหาร ต่อมาเพื่อนบ้านทราบข่าวนะคะ ต่างพากันมาดูเป็นจำนวนมากเลยค่ะ บอกว่าเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น และได้พากันขอโชคขอลาภจากพญาเต่าค่ะ บางคนพูดต่างๆนานาว่าพญาเต่าท่านนี้ น่าจะนำความโชคดีและก็โชคลาภมาให้คนในหมู่บ้านอย่างแน่นอนค่ะ และพากันดูที่กระดองของเต่านะคะ ของพญาเต่าบ้างก็เห็นเลข เก้าห้า บ้างเห็น ห้าแปด บางคนก็ หนึ่งห้า ค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ